ท่านผู้รับฟังทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขอพบกบรรดาท่านทั้งหลายในเรื่องที่พระพุทธศาสนาช่วยโลกความจริงการมาพูดนี้ไม่ได้ประสงค์ที่จะคัดค้านบุคคลที่พูดว่าพระพุทธศาสนาไม่เคยช่วยโลกความจริงท่านช่วยแต่ว่าคนที่มองเห็นความช่วยเหลือจะอาจจะขอโทษเถอะ คนที่เห็นความช่วยเหลือของพระพุทธศาสนาก็มีมากแต่ว่าบางรายอาจจะไม่เห็นยังได้มาพูดบอกว่าพระพุทธศาสนาไม่เคยช่วยโลกเลยนี่การที่พูดนั้นกันนี้ก็พูดแต่เฉพาะท่านที่ยังมองไม่เห็นบางทีท่านมองเห็นแล้วแต่อาจจะยังไม่เข้าใจว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลก ผู้พูดจะได้บอกว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกมาสองพันปีเสร็จแล้วได้ <c oughs> ว่าชาวโลกที่รับรองและรับความช่วยเหลือจากพระพุทธศาสนามีหรือไม่สำหรับท่าน,น,นหลายที่รับความช่วยเหลือแล้วท่านเข้าใจแต่ท่านผู้พูดอาจจะเพิ่งเห็นโลกใหม่เกินไปยิงไม่เข้าใจในความช่วยเหลือของพ,พุทธศาสนา ที่มาพูดนี้ก็ไม่ใช่ไปตอ่อว่าต่อขานท่านแต่เป็นการพูดเพื่อความเข้าใจซึ่งกันและกันเพื่อความอยู่เป็นสุขร่วมกันถ้าเรามีความสามัคคีกันเรามีความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็อยู่เป็นสุข <c oughs> หลังจากพูดเรื่องมือไวแล้วพระพุทธศาสนาก็สอนมาจงอย่าใจเร็วคำว่าใจเร็วในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการงาน ่นก็หมายถึงว่าใจเร็วในก,การยื้อแย่งความรักของคนอื่นโดยที่ไม่ใค,ค่อยควรพิจรารณาเสียก่อนว่าคนนี้เขามีคนรักแล้วหรือยังหรือว่าคนนี้เขามีสามีมีพัญญาแล้วหรือยังถ้ามีคู่ครองแล้วหรือยังเรียกว่าใจเร็วเกินไปก่อนที่จะถามก่อนที่จะสืบ ก็ไปตกโลงยื้อย่งคือสร้างความรักหรือความสร้างความสะเทือนใจทำลายจิตใจของบุคคลอื่นผู้เป็นเจ้าของรักไม่เรื่องนี้หนักท่านผู้ฟังเมื่อการหนักมากการทำลายจิตใจใกันในด้านนี้รู้สึกว่าเวลานี้น้าหนังสือพิมพ์มีข่าวอยู่เสมอเสมอว่าตายด้วยนายความรัก เดี๋ยวก็ตายเปลอยที่นนท์เดี๋ยวก็ยิงกันตายที่นี่เดี๋ยวก็ฆ่ากันตายที่นั่นแล้วก็ดีไม่ดีก็กําลังรอมอยี่สิบเอ็ดอยู่ก็มีนี่เรื่องอะไรเรื่องใจเร็วความจริงเรื่องทําลายจิตใจที่เรียกกันว่ากามีสมีชาจานนั่นเป็นเป็นภาษาแขกภาษาไทยบอกว่าถ้าหากว่าจะรักใครจะต้องการเป็นเจ้าของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ต้องขออนุญาตญาติเจ้าของเขาสิก่อนเรื่องใจเร็วในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเฉพาะสาม,มีหรือพัญยาใครคนที่อยู่ในปกครองทั้งหมดของใครก็ตามทีแต่หากว่าเขามีเจ้าของผู้ปกครองคือลูกที่มีบิดามารดาปกครองเ่อ <c> น <oughs> น้องที่มีพี่ปกครองหรือบุคคลที่อยู่ใต้บัคบบัญชาของใคร ผู้นั้นเป็นผู้ปกครองถ้าจะร่วมรักในฐานะสามีภรรยาซึ่งกันและกันก็ควรจะขออนุญาตผู้ปกครองคราเสียก่อนจะได้ไม่เป็นการทําลายจิตใจซึ่งกันและกันการรับฟังอย่างนี้ขอท่านผู้ฟังจงคิดว่าท่านเองเป็นผู้ถูกกระทามันถึงจะมีความรู้สึกแต่การอย่างนี้ก็เป็นลักษณะของผ่าน พานแปลว่าโง่พานแปลว่าเป็นผู้ประทุษร้ายก็ได้หรือว่าพานแปลว่าเป็นผู้ทําลายพานแปลว่าเป็นผู้สร้างความเดือดร้อนพานแปลว่าผู้สร้างศัตรูหมดเรื่องกันไปจะแปลว่ายังไงก็ได้นรวมท้ายว่าพานแปลว่าไม่ดีถูกต้องกว่าเพราะไม่ดีจึงเรียกว่าพาน เอากรใบษาไทยชัดๆถ้าดีก็ไม่ได้กว่าพัานในเมื่อการทําอย่างนี้ท่านลูกของเขาเขารักถ้าลูกเราเรารักไหมพี่น้องของเขาเขารักพี่น้องของเราเรารักไหมสามีพัญยาของเขาเขารักสามีพัญยาของเราเรารักไหมคนที่อยู่ในปกครองของเขาเขารักคนที่อยู่ในปกครองของเราเรารักไหม ถ้าใครมาละเมิดสิทธิในฐานะที่เราเป็นผู้ปกครองเราจะมีความรู้สึกยังไงเมื่อถูกกระทำเข้าแล้วก็เกิดความไม่สบายใจเมื่อความไม่สบายใจเกิดขึ้นอะไรเรามันจะเกิดขึ้นบ้างผู้ทำก็ต้องเราร้อนเพราะว่าอยาน้อยที่สุดก็สร้างศัตรู คนที่เคยรักกันเคยที่คนชอบกันก็มองหน้ากันไม่ได้มองหน้ากันไม่ได้เป็นอย่างไงในฐานะที่เราประกาศตนเป็นศัตรูกันเสร็จแล้วมันก็แย่นี่การระโยู์ของเราที่ยังไงก็ต้องขีดวงอยู่จะไปไหนก็ต้องเป็นกวางเหลียวหลัง าเรามัดระวังเหลียวหน้าเหลียวหลังเกรงว่าพวกของเขาที่จองล้างจองผันเพราะเราเข้าไปทําลายความรักจะมาทําอันตรายเราอาการที่ยื้อแย่งความรักทําลายจิตใจของบุคคลอื่นประเภทนี้มันเป็นความดีหรือว่าเป็นความชั่วถ้าหากว่าท่านมีใจปกติท่านจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นความชั่วไอ้ชั่วนี่ก็แปลว่าไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีคนอื่นเขาไม่ชอบสิ่งที่ดีคนอื่นชอบเราก็ชอบเขาก็ชอบถ้าเราจะทำกับเขาก็คิดว่าถ้าเขาจะทำกับเราบ้างเราจะมีความรู้สึกยังไงนี่พระพุทธเจ้าช่วยโลกแล้วช่วยคนมีความรักมีความสามัคคีซิ่งนและกันยอมรับนับถือในสิทธิสิ่งอและกันแต่ทุกคน ถ้ายอมรับนับถือในสิทธิสิ่งกันและกันเสร็จแล้วไม่ละเมิดจิตใจสิ่งกันและกันถ้าทุกคนในโลกจะมีใครเป็นศัตรูกันบ้างไม่เมื่อต่างคนต่างไม่เป็นศัตรูกันต่างคนต่างมีความรักกันเพราะเหตุนี้เป็นสําคัญเรื่องความไม่ใจเร็วโลกจะเป็นสุขหรือว่าโลกจะเป็นทุกข์ <c oughs> พวกมือไวก็ดีพวกใจเร็วก็ดีนี่ทําให้รัฐบาล หรือว่าพวกเราเองต้องเสียเงินเสียค่าภาษีอากรก่อนกันเพราะว่าที่ต้องมีรัฐบาลขึ้นกับเพราะว่าพวกนี้ไม่ยอมรับนับถือในสิทธิในความรักสิ่งอะละกัน,กนเป็นอันว่าถ้าหากว่าคนในโลกนี้ไม่มีจิตใจโหดร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็วว่าประมาณเขาประเทศแม่แต่หน่งสตังค์ว่าประมาณการจ่ายไม่ต้องมีเลย จะมีทําไมในเมน่อโลกนี้มันมีแต่คนดีอย่าต้องไปจ้างคนเข้ามาปกครองเราเพื่อประโยชน์อะไรแต่ไปจ้างคนเขาไม่ช่วยสร้างเสริมความเจริญอเงินค่าจ้างที่เราจ้างเป็นส่วนตัวมันไม่ได้มาสร้างวัตถุมันไม่ได้มาเป็นถนนหนทางไม่ได้เป็นอาคารสถานที่ไม่ได้เป็นเครื่องประโภคบริโภคเขาเอาไปใช้เป็นส่วนตัว ปีหนึ่งจำนวนเท่าไหร่ที่เราแจ้งตางว่าประมาณก็มีนับเป็นหมื่นล้านแต่ว่าจ้างนอกวบประมาณก็มีที่เรียกว่าจ้างนอกวบประมาณก็หมายความว่าบางทีเพื่อความสะดวกในการงาน <c oughs> ตอนเช้าวันที่ยี่สิบสามยี่ิบสี่สิงหาคมเห็นสถานีวิทยุป,ปตอเขานั่งบน คือใครก็ไม่ทราบคุณเสกสรรมานั่งบนแทนคุณดุยบอกูว่าอะไรเขตในกรุงเทพเกี่ยวกับเ,เกี่ยวกับปัดประชาชนอะไรไม่ทราบบางทีเขาไปเปลี่ยนบัตรชื่อเขียนให้แต่ว่าเปลี่ยนนามสกุลเสีบ้างแกก็บอกว่าตัวแกเองขึ้นไปบางทีคนระดับสมียก็โขดคอก โหดโหห้วนสียบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็เป็นอันว่าเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ที่มันมีขึ้นมาได้ก็เพราะสายความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนี่มันเรื่องอะไรแต่เมื่อความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันไม่มีการเกื้อกูลซึ่งกันและกันมันก็ตั้งจ้างต้องจ้างคนเขามา,มาควบคุมเรา นี่เงินที่จ้างบุนคคลควบคุมเนี่ยมีเงินบีเมียวัดมีเงินปีเงินงเงินดาวมีเงินเดือนเงินทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้มาเป็นส่วนสาธารณประโยชน์ส่วนใหญ่เขาไปใช้เฉพาะเป็นส่วนตัวที่พูดอย่างนี้ไม่ได้พูดให้ล้มรัฐบาลไมไ่พูดไม่ได้พูดให้ล้มกิจาการงานของรัฐพูดว่าถ้าคนเราดีเสียทั้งหมด ก็ไม่ต้องมีใครควบคุมเสื่องอะไรกันเงินจํานวนนี้มันก็ไม่ต้องจ่ายถ้าเงินจํานวนนี้ไม่ต้องจ่ายเราจะมีความสุขขึ้นหรือว่าเราจะมีความทุกข์ขึ้นเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เสียไปเสียก่อนลงไปเราต้องทํางานเหนื่อยยากมีททางานลําบากที่เราไม่ต้องให้เขาควบคุมกับพวกเราทั้งหมดนะ่ะดีเสียทุกคน คือคำว่าดีเสียทุกคนก็เพราะว่าภาษิตโบราณมีว่าคนชั่วก็มีคนดีก็มากคนชั่วหายากคนเลวถมไปเออขอโทษคนชั่วหายากคนดีถมไปฟังใหม่ท่านบอกว่าคนชั่วก็มีคนดีก็มากคนชั่วหายากคนดีถมไปที่ว่าดีเสียทุกคนก็เพราะว่าทำชั่วก็คิดว่าดีทำดีก็คิดว่าดีก็เลยหาคนชั่วกันไม่ได้ แต่คนดีในด้านสร้างความเดือดร้อนมีมากจริงด้วยเจ้าต้องจ้างคนเขามาควบคุมเราเมื่อการจ้างคนควบคุมก็ต้องคิดเฉลี่ยกันเรืยอาไรกันทั่วประเทศเอาเงินจํานวนนั้นมาจ้างผู้ควบคุมและดีไม่ดีผู้ควบคุมเราเราก็ต้องจ้างต่ออีกเหมือนกันเพื่อผลงานของเราจะได้สะดวก ไม่งั้นมันก็ไม่สะดวกไม่ไม่ที่นั้นมันก็มีการล่าช้าดีไม่ดีก็มีการประวิงเวลาขึ้นราคาของผิดกรณีเป็นกรณีพิเศษเอา้าเราต้องการความสะดวกเราก็ต้องจ้างกันต่อไปที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าท่านทัน้งหลายเหล่านั้นไม่ยอมรับความช่วยเหลือทางพระพุทธศาสนาเพราะตามพระพุทธศาสนาบอกแล้วอยาโหดร้ายอย่ามือไวอย่าใจเร็ว ถ้าเราไม่มีจิตใจโหดร้ายมีความรักมีความเมตตาคุณนาสงสารซึ่งกันและกันไม่มือไวไม่ลักไม่ขโมยไม่ยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นไม่ประวิงเวลาในการงานไม่ทำลายประโยชน์ของบุคคลผู้บังคับบัญชาหรือไม่เว้นไม่ทำลายประโยชน์ของนายจ้างนายจ้างเขาจ้างมาให้เราทำงานแล้วก็ทำงานตามหน้าที่ด้วยความรวดเร็วตามความสามารถที่เราจะพิ่งทำได้ การบริเวเวลาเนี่ยมันทำลายงานของเขาประโยชน์เขาก็ตกไปเราก็ได้น้อยอย่าไม่ใจเร็วไม่ยื้อแย่งความรักเขาบุคคลอื่นมีสันโดษยินดีแต่อย่าพ่อคนรักถ้ายังไม่มีคนรักก็หาคนรักที่ไม่ผิดระเบียบไม่ผิดประเพณีไม่ผิดกฎหมาย <c oughs> ไม่ทำลายจิตใจเขาบุคคลใดคนทุกคนในโลกต้องการความรักทั้งหมด แต่ว่าเข้าจังหวะให้ถูกก็แล้วกันหรือ <c oughs> ว,ว่าจะใช้ความรักแบบยักรักนางอันนี้ไม่ถกูกแล้วก็ควรจะใช้ความรักแบบอพระเอกรักนางยังไม่ใช้ได้อันนี้ก็ทํำยังไงไอ้แบบยักรักนางก็ได้ก,การชนฆ่าขมขืนชาวันที่24สิงหาคมฟังข่าววิทยุ เขาบอกว่ามีใครเพศสตรีใดก็ไม่ทราบเดินผ่านมาปรากฏว่ามีชายสองสามคนดึงเธอเข้าไปในป่าแต่ในที่สุดเธอก็ไม่ได้กลับบ้านเมื่อเสกิจแล้วปรากฏว่าเธอก็ถูกฆ่าตายนี่ใจเร็วแบบเร็วร้ายแบบนี้ไม่เป็นเรื่องเนี่ยที่เราต้องจ้างคนเข้ามาปกครองเรามันก็เป็นแบบนี้ ถ้าหาว่าท่านนั้นหลายปฏิบัติตามที่กติที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำํำทรงช่วยเหลือไม่โหดร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็วแล้วตำรวจก็ไม่ต้องไปจับไม่ต้องมีตำรวจจะจับไม่ต้องมีคุกไม่ต้องมีตารางไม่ต้องจ้างให้คนเขามาตาดัดสินลงมาลงโทษเราไอ้เงินที่เขามาทําให้เราได้ทั้งหมดทุกอย่างก็คือเงินของเราที่จ้างเขานั่นเอง ถ้าเราต่างคนต่างดีเท่าก็เราก็ไม่ต้องจ้างใครเข้ามาแล้วบุคคลผู้ถูกจ้างมาเป็นผู้บังคับบัญชาเราและทํางานเพื่อเรานี่บางทีก็ต้องจ้างพิเศษเช่นกันก็ตามที่พูดมาแล้วในะสมัยที่เรามือไวมือไวนี่ไม่เป็นเรื่องโอ้โหไร้กาดมากถ้าพูดไปกี่ร้อยปีมันก็ไม่จบ มาใจเร็วกันเพียงเท่านี้ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าจังจงอย่าคบผานแต่รมแห่งความโหดร้ายก็ดีมือไวก็ดีใจเร็วก็ดีที่เราเรียกปากบุคคลอื่นใดเขาเป็นอาการเช่นนั้นองค์สมเด็จพระทรงทังกล่าวว่าเขาเป็นผาน <c oughs> เมื่อเห็นว่าเขาเป็นผานเราก็จงอย่าผานด้วยการคบคนเช่นนั้นเราหลีกเลี่ยงไม่อยาก ถ้าถ้าเขาเป็นตัวบุคคลสําคัญใจของเราเลาสิย้ายใ,ใจของเรามันมีครบอารมณ์ที่เป็นผ่านสันดานหยาบแบบนี้มัน,นแย่น่อยมันหลีกเลี่ยงยากค่อยใจมันไปกับกายถ้าเรื่องของคนเอากายหนีได้เขาอยู่ตำบลน,น,นี้เราก็ไปอยู่เซตตำบลน้นเขาอยู่ประเทศนี้เราก็ไปอยู่เซประเทศน,น้นมันก็หมดเรื่อง สามที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าจงยาคบพานก็คือ,อยาคบอารมณ์ที่เป็นพานด้วยถ้าอารมณ์ของเราที่เป็นพานเป็นอารมณ์ที่มีความโหดร้ายเป็นอารมณ์ที่ต้องการให้มือไวเป็นอารมณ์ที่มีความต้องการให้ใจเร็วมันจะติดตัวเราไปเราจะหาความสุขไม่ได้เราจะมีแต่สตรูจะมีความเป็นอยู่ไม่เป็นสุขเรื่องความใจเร็วนี่ก็ทำลายเศรษฐกิจของชาติ ฆ่าคนตายไปหนึ่งคนคนคนหนึ่งทำประโยชน์ได้กับโลกเท่าไรได้ว่าคนคนหนึ่งที่จะเกิดมันได้มันเสียทรัพย์สินที่บิดามันไดเขาต้องเลี้ยงดูไปแล้วเท่าไหรการฆ่าคนตายหนึ่งคนสร้างความระทมใจให้กับคนกี่คนคนที่ระทมใจกันนั่นก็จะสิ้นกำลังใจในการทำงานทำการประเทศชาติก็ไร้ประโยชน์ในด้านเศรษฐกิจ <c oughs> นี่เมื่อฆ่าคนตายและทำร้ายสิ่งกันละกันเพราะสายความใจเร็วเป็นสำคัญเราก็ต้องจ้างตำรวจมาจับแจ้งพี่ภาษาจ้างอายการสร้างโอ้ทุกอย่างทําลายไปหมดเป็นนว่าเดือดร้อนและทำให้เศรษฐกิจของเราต้องสลายตัวไปแทนที่จะไปใช้อย่างอื่นได้มันก็ไม่ได้ถ้าเราเชื่อพระพุทธศาสนาเสร็จแล้วความเรวล้ายทั้งหลายเหล่างนี้จะไม่ปรากฏขึ้น อย่างนี้ท่านเห็นแล้วได้อย่างว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกแต่คนที่รับความช่วยเหลือหาไม่ได้หาได้แต่มีไม่มากบางทีก็เชื่อบางไม่เชื่อบางตอนเช้าเชื่อกลางวันไม่เชื่อกลางวันเชื่อตอนเย็นไม่เชื่อตอนเย็นเชื่อกลางคืนไม่เชื่ออย่างนี้เป็นตน้นบางท่านรู้ธรรมะธรรมดีพูดดีทุกอย่าง แต่ว่าอารมณ์ที่เป็น่านที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าจงอย่ามีในจิตมพนอเลิกจากการพูดดีแล้วก็ทําชั่วท,ทันทีได้เหมือนกันนี่ลักษณะพานถ้ามันฝังอยู่ที่ในใจแล้วก็มันร้ายกว่าอยู่ที่คนอื่นคนร้ายไม่สําคัญต้องคนอย่าให้ใจเราร้ายก็แล้วกันถ้าคนทุกคนถ้าใจเราไม่เป็นพานเสียหมดโลกนี้จะหาความเป็นพานไม่ได้เลย เมื่อพันไม่มีในโลกมันก็มีแต่บัณฑิตบัณฑิตเขาแปลว่าคนดีเมื่อคนทุกคนดีหมดมีความรักกันซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ช้าซึ่งกันและกันโลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์นางเล็กเอาควาจริงนี่เป็นจุดเล็กๆในพุทธศาสนาช่วยมากกว่านี้ต่อไปท่านกล่าวว่าจงอย่าพูดปด จะไม่ดีนะใจร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติจงอย่าพูดปดคำว่าพูดปดเพิกวาจาที่ไม่จริงพูดตีต้องแบ่งเป็นสีประเภทคือพูดปดพูดได้แก่วาจาที่ไม่จริงหนึ่งพูดคำหยาบคำที่สร้างความสะเทือนใจให้แก่บคุคคลผู้รับฟังส่อเสียดยุยงสง่งเสริมให้เขาแตกร้าวกัน เพอเจอพูดไร้ประโยชน์อาการสี่อย่างนี้พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นลักษณะของพันคนพันสร้างอาการสี่อย่างให้เกิดขึ้นมาในจิตแล้วก็ปฏิบัติต,ตามนั้นแต่ว่าท่านน่ะหลายเพ็นพูดรับฟังเราต้องการเรื่องที่เป็นสาระเขาก็มาพูดในเรื่องที่ไม่เป็นสาระไร้ประโยชน์ไม่ตรงตามความเป็นจริง เราชอบวาจาอ่อนหวานแต่ว่าเขากล่าววาจาโหขห้าคำหยาบคายเราต้องการความสามากกัคคีซึ่งกันและกันแต่ว่าเขายุยงส่งเสริมให้แตกกันเราต้องการวาจาที่เป็นประโยชน์แต่เขาก็พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์เมื่อเราถูกเข้าอย่างนี้จิตใจของเราจะมีความสุขและมีความทุกข์ทุกคนตอบได้ถ้าไม่ฝืนอารมณ์ ก็ต้องตอบว,ว่ามันเป็นความทุกข์สิมันเป็นคเป็นความปรารถนาที่ไม่สมหวังต้องการอยากจะถามว่าทางที่ไปข้างหน้านี้มีอันตรายไหมความจริงเป็นทางที่มีอันตรายแต่คนบอกบอกตรงกันข้ามบอกไม่มีอันตรายถ้าเราไปมันก็เจออันตรายเข้านี่เป็นวิจาที่พูดผดเราก็พบกับความเดือดร้อน ถ้าไปพบกับคนวาจาจหยาบเจิอหน้าคนด่าโวยด่าวายโห่โห่หหักเราก็ไม่สบ,บายใจถ้าไปเจอกลุ่มคนกลุ่มใดก็ตามแหมเราอยากจะรักกันเกือบตายมายุยังแต่แกงแะให้บ้านทั้งบ้านเกิดความแตกเล่ากันบ้านนั้นจะมีความสุขและมีความทุกข์อย่างนี้เปราะนั้นว่าลักษณะอย่างนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่าลักษณะของผัน จงอย่าคบหาสมาคมกับคนที่มีอาการอย่างนั้นถ้าเราครบเข้าเราก็มีแต่วความทุกข์มีแต่วความเร้าร้อนแต่ว่าส่วนสําคัญองค์สมเด็จพระทรงทันทรงแนะนำบอกว่าจงอย่าใจเข้าไปคบลักษณะอาการอย่างนี้ไว้ในใจด้วยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราไปเอาใจเข้าไปคบอาการอย่างนี้ไว้ในใจ มันมีความร้ายยิ่งกว่าคบคนที่มีลักษณะอย่างนั้นเพราะว่าใจของเราเองมันเป็นพ่านไปไหนมันก็ไปด้วยเราเองจะมีแต่ความระทม <c oughs> ลักษณนะข้ออาการที่มีวาจาไม่ดีนี่ก็เหมือนกันที่เราจะต้องจ้างชาวบ,บ้านเข้ามาเป็นเจ้านายเราขอพูดว่าจ้างมาเป็นเจ้านายเถอะยายพูดว่าจ้างมาเป็นผู้รับใช้เลย ทำฝังของเขาว่าข้าราชการเป็นผู้รับใช้ประชาชนท่านผููแทนเป็นผู้รับใช้ปวงชนในเขตนั้นเรื่องนี้ท่านรับใช้จริงๆแต่เวลาที่เราจะใช้ท่านน่ะสิเราต้องจ้างท่านนี่เพราะว่าภาเสียก่อนของเราต้องเสียไปเป็นเงินเดือนเงินดาวของท่าน เราต้องใช้ท่านอันนี้ก็ถือว่าเมื่อท่านรับใช้เราเราก็ให้ท่านเป็นการเกื้อกูลซึ่งกันและก,กันมันก็เกิดประโยชน์ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าวันนโกปฏิวันท่นังผู้ไหว้ต้องยอมในไหว้ตอบบูชาและปฏิบูชัผู้บูชาแล้วการบูชาตอบอันนี้ก็ถูกไม่น่ารังเกียจท่านรับใช้เราเราใช้ท่านก็ให้ท่านใช้เราบ้าง หมายความทั้งท่านต้องเสียประโยชน์ในกิจการงานท่านที่พึงได้มารับใช้การงานของเราเราก็เกื้อกูลให้แก่ท่านตามสมควรกับผลงานที่ท่านจะพึงทำอันนี้ก็ถูกต้องแต่ว่าเราวังอีกตอนหนึ่งเมื่อท่านรับผลรับรับเงินจากที่เราจ้างท่านอันดับแรกแรกแล้วเมื่อท่านเข้ามาประจําหน้าที่ก็บางทีเราก็ต้องจ้างท่านอีกครั้งหนึ่ง อะไรก็เพราะว่างานมันช้าท่านบอกว่าหนักโอ้โหต้องเรียงคิวกันไองานชิ้นนี้มันนํามันมากมายต้องรอคิวกันก่อนแต่พอบางทีจ้างใหม่ครั้งหนึ่งงานเร็วได้เหมือนกันรัดคิวได้นี่ประสบการณ์ของบรรดาประชาชนมีมามา,มากสมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าเจริรงตนัด ว่าจงเป็นผู้มีความเห็นใจซึ่งกันและกันรักกันเสียสงสารกันต่างคนต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกันผู้จ้างก็จงคิดว่าเราเขาไม่ทํางานให้เราเราก็ําบากเพราะว่ามันเป็นงานส่วนรวมเขาต้องเสียเวลากิจการงานในอื่นเราเสียค่าจ้างก็เป็นการสมควรผู้รับจ้างจงเห็นนายจ้างว่าเป็นผู้ที่ท่าน ก็เกือ้อกูลในท่านท่านก็เกือ้อกูลตอบถ้าเวลาขึ้นไปก็อย่าประวิงเวลาเวลาเข้าไปหาก็อย่าไป,ประวิงเวลาให้มันมากนักจะมีลีลาเป็นกรณีพิเศษให้เกินไปความเดือดร้อนมันจะมีมาภายหลังนี่ละบรรดาท่านังหลายผู้รับฟังพระพุทธศาสนาช่วยท่านแต่แค่ท่านช่วยรับความช่วยเหลือของพุทธศาสนาบ้างหรือเปล่า พระพุทธศาสนาบอกว่าจงอย่ามีจิตใจหดร้ายจงอย่ามือไวอย่ายใจเร็วอย่าพูดปดสิ่งทั้งหลายเหล่านี้องค์สมเด็จพระบรมสุขกล่าวว่าเป็นพานเพราะมันสร้างความทุกข์ถ้าท่านทั้งหลายสามารถขับไล่สิ่งเร็วไล่ทั้งสี่ประการนี้พ้นไปจากใจท่านแล้วได้อย่ง ถ้ายัางก็สแสดงว่าพระพุทธศาสนาช่วยท่านแต่ว่าท่านยังไม่รับความช่วยเหลือจากพระพุทธศาสนาสำหรับวันนี้ก็เห็นว่าหมดเวลาแล้วก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแด่บรรดาทุกท่านผู้รับฟังสวัสดี